ถ้าเกิดให้อาจารย์อ่านใจรัฐบาลรัสเซียดูเนี่ยนะครับเป้าหมายจริงๆของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยคือถึงขั้นต้องการจะผนวกยูเครนกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไหมหรือเพียงแค่ไม่อยากจะให้ชาติตะวันตกเข้าไปยุ่มย่ามโดยเฉพาะการฝึกทหารเอาอาวุธไปตั้งในยูเครนฮะ
ค่ะคิดว่าไม่ได้ต้องการผนวกยูเครนให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะเนื่องมาจากว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกระบุเอาไว้แล้วตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะการรุกราน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นการแสดงการตอบโต้นะคะที่ อันนี้เนี่ยจากที่โฆษกของทางฝั่งเครมลินเนี่ยได้มีการประกาศออกมาโดยตลอดนะคะรวมถึง เซอร์เกย์ ลาฟรอฟด้วยเนี่ยนะคะก็ได้มีการ อธิบายถึงกิจกรรมหรือว่าการเขาเรียกว่าตรึงกำลังทหารตามแนวชายแดนทางด้านตะวันตกซึ่งก็คือทางด้านตะวันออกของยูเครนนั่นเองเนี่ยถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมนะคะของรัสเซียเพื่อรับมือต่อการยั่วยุที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งของยูเครนแล้วก็ทางฝั่งของทะเลดำที่เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการยั่วยุจากทางฝั่งของยูเครนโดยตลอดโดยการเปิดทางให้ฝั่งของสหรัฐแล้วก็นาโต้เองเนี่ยเข้ามาวางเขาเรียกว่าบทบาทอิทธิพลเนี่ยในทะเลดำในรูปแบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรึงกำลังมีการส่งเรือรบเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรือรบของพันธมิตรอย่างของอังกฤษหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการซ้อมรบในทะเลดำด้วยแล้วก็เรื่องของการติดตั้งฐานขีปนาวุธ
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะในดินแดนที่เป็นอิทธิพลเก่าของรัสเซียซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ทุกๆอย่างล้วนแต่เป็นการยั่วยุที่ทำให้ฝั่งรัสเซียเองย่อมที่จะมีสิทธิ์อ้างถึงในการที่จะตรึงกำลังไว้ในตามชายแดนเพื่อเหตุผลของการป้องกันตนเองอันนี้คือสิ่งที่ปูตินเองก็ยังคงยืนยันในรูปแบบนี้ว่าการที่
ครับ อืม
มีการตรึงกองกำลังไว้นะคะตามแนวชายแดนแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะไปรุกรานแต่มีจุดประสงค์เพื่อที่จะป้องกันตนเองซึ่งตรงนี้อยากจะให้มาสังเกตทางฝั่งของพฤติกรรมของทางฝั่งของนาโต้แล้วก็สหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าพฤติกรรมหลายประการเลยมันเป็นเหตุเป็นผลกันสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งรัสเซียด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ